วันนี้วันเกิดน้องทองเบส
เกิดที่ไหนคือผมไม่เค้กนี่คือ
ทับถนนมันกระสิมีอยู่หันลา
มันจะสิมีอยู่หันละเค้กนะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
ส่วนคน ส่วนผมมีเค้กกับผมมีล่มส่วนเค้กมาล่มกับมา Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Hey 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อเนี่ย
อวยพรอวยพรเนี่ย
มื่อนี้ก็เป็นวันเกิดของทองเบสเนาะเป็น อ่าเป็นปีที่ได้พบกันแล้วก็เป็นปีแรกที่ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดเขานะคะมื่อนี้เป็นที่หลุบ เป็นพินที่มีเป็นเค้กที่มีมูลค่ามากนะคะ ดีใจค่ะที่ได้ได้ได้ทำให้เขานะคะเพราะเขาก็ให้เราเยอะเหมือนกันนะคะขอบคุณที่มีกันและกันวันนี้นะคะ
พิธีใส่เกตบถือไม่ดีๆนะข้อเงียงมา
ขอขอบคุณนะครับสำหรับ พี พี เอฟ ซี บ้านนุ่นเบียดนะครับ โอ้ยเสียงกระแสเบิดไปเจสินขึ้นจนมาเย่าเบิด ขอขอบคุณนะครับพีพีทั้ง ทีมงานเดาฝ่าเปลี่ยนสู้ผู้สู้คนนะครับผมที่ได้มาร่วม เพื่อนอย่างละอวยพรครับผมแสดงความยินดีครับผมอันดับแรกก็จะเป็นเป่าเค้กเนาะ
อ้าวพี่เอครับพี่เอครับ
ครับพี่เอ
ก็ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองครับ
อุ้ย เท่ากันเลย
มันบ่เป็นส่งเนี่ยตลก
ไปได้ น้องหาก็ได้
จอดตายแต่สิตลกบอกเลย
มันขึ้นยังบอกไปเลยตลกเลยดิดีโตของพยายามเอาอีกมาสูบ วันนี้ก็นะครับผม ให้ทองเบสนะครับผมวันนี้ เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับผมหลังจากที่นะครับนุ่นกระเบียดนี่ร่วมนะครับผมร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนะครับผมตัดสินใจที่ว่าทั้งสองคนจะคบกันนะครับแล้วก็วันนี้ได้ มีนะครับเรื่องย่ำดีนะก็คือ อ่าบ้านนะครับเริ่มสร้างบ้านวันนี้เป็นวันเอาเสาลงหลุมวันแรกด้วยนะครับพ่อแม่และก็ญาติผู้ใหญ่ทุกคนนะครับมาร่วมยินดีนะครับมื้อนี้แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของทองเบสด้วยนะครับยังไงก็อวยพรให้ทองเบสนะครับมีความสุขหลายๆครับเจริญในหน้าที่การงานนะครับเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่นะครับปกติเป็นทั้งพ่อแม่เฮ้าทั้งพ่อแม่น้องนุ่นธิดาพรนะครับขอให้รักกันนานๆนะครับหากินซอยกันนะครับชีวิตคนเฮ้านะครับบ่มีอย่างหลายเกิดแก่เจ็บตายนะครับบ่ฮู้ว่าพวกเฮ้ายืนอยู่นี่สิอยู่รับกันได้โดนปันใดนะครับผมรู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตายนะครับยังไงก็ขอให้ทองเบสมีความสุขมากๆครับผม พี่เกิ้ลครับ
เอากูกำลังมาเสียงที่เบิร์ดเดย์ เอาครับผมวันเกิดน้องทองเบสนะครับวันนี้ก็ ขอให้น้องมีความสุขครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับโรคภัยไข้เจ็บอยามีครับดำเนินรวยๆปัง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 ก็แล้วกันนะครับเอาเบาๆหลายนะครับผม Happy birthday to you. To you.
ขวัญ gift voucher นะครับที่จะมอบให้กับทองเบสด้วยนะครับ
ให้เขาเป่าเทียนสักคนในพอ
เตี้ยป่ะ
เออ
ในประคำคนที่จืดก้อนสะดอกนะ
เออย่อยวะล่ะ เป่าเลยครับ ว้า
เย
ว้
อันนี้เดี๋ยว มอบ
ดีเว้ยวันเกิดมีเค้กลูกพินห้องฝ่าห้องสาเกิดนะ เค้กลูก โอ้นี่เค้กไม่เท่า
โอ้ ยาไล่บ่นี่
อ่ะเป่าเป่าขอบคุณยายไรครับที่มีเทียนคลิปให้นะครับ
โอ้เทคยาไล่ เออ
Happy birthday to you โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เอาง่ายดอกกูว่า
โอ้ยดอกกระสุนนั่น อยากแจ้ง
อ่ะ วันนี้เรามีนะ gift voucher ในบักขำคั่วนะครับที่มอบให้กับทองเบส
แมนบอ โมแมนปอกข้อลูกเสือบอ
<laughs> อันนี้ครับผมมอบให้กับทองเบสนะครับ
อ่า
เก็บไว้เป็นที่ระทึกครับ
เงียบให้เบิ่งนะเงียบให้เบิ่งนะเงียบอยู่หันเปิดเลยเปิดเลย
เก็บ แต่แต่ผมเอ๊ะบอกน้อย
อ่า
จันทโคลบ จันทโคลบ แต่เมื่อไปพอตาหอดสองจังไปพออบแก้ว มิฉะนั้นมันจะเกิดศึกการร่วมเพศ
เดี๋ยว
เปิดบังซะก่อน เปิดบังเปิดเป็นอีแหล่ทำเอามันผิดทางหลังผิดทางเปลี่ยนเป็นทางนึง
กูก็ว่าอยู่ที่บ่เห็นหยัง โอ้โห แหล มืออื่นวันเกิดอ้ายเด้
แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะ
ครับจาก
จากน้องนุ่นเองค่ะ
แม่ แม่น้องหยัง
สายพี่สายพี่
แม่น้องสายพิน
เออ
สายพิน
ได้ยังใส่ละของขวัญ โอ้ย ไปโหดได้ยังอยู่ได้หัน บอกเข้าลูกเสือซับย่องลิ้นซากเท่านั้น
อีกระบอก
เปิดเลย
เปิดเลยจูบเลย
เออย่างย่างย่าง
เอาบอก
เปิดเลยเปิดเลย แทนแทนแทน
ขอบคุณครับ
เรียนตลอด อย่างเนาะแบบนี้นี่ นี่คืออะไรครับ โอ้
สร้อยทอง
เลียดขอมือครับพี่น้อง
เอ้าคือให้
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ยังบ่ได้ครับว่ายังบ่ออก
เป็นหยัง
ให้
สิ่งแห้ง
สึงแห้ง
ก็ยังบ่ออกคือกันครับ
เป็นหยัง
เป็นหยังรักแห้ง
นักนักแห้ง
นี่ก็นี่ก็บอกยังบอกคือกัน
เป็นยัง
อยากเค้ก
โอ้ยหนอกกำลังสิสิ่งก็เลยบ่สิ่งเนาะ
อ่าซุ่มซุ่มซุ่มตลกเศร้าเบาซะก่อน
บ่ครับกะ บ่ว่าเพิ่นสิเซอร์ไพรส์ครับปกติเพิ่นว่าที่รักเขาไม่มีตังค์นะจังซี่เพิ่นว่าเด้ ทั้งๆเงินเก็บที่ดาเพิ่นเป็นล้านครับ แต่ว่า
อย่าไปทางหน้าเนี่ยยาย
เอาไป
เดินหน้าไปอีกแน่
ก็เห็นที่รักอยากได้เห็นที่รักบน
โอ้ยพี่น้อง
กูก็อยาก กูก็อยากบ่นคือกันเว้ย
ทองไว้ ให้ขอซึ้งก่อนเนี่ย ขอขอบคุณนะครับผม นี่ เลทข้อมือครับ หนึ่งบาทจะไปซื้อตอนไหนเจ้าก็ยังจะต้องปล่อยตลอดอยู่ไหมไปซื้อไม่เจ้า
อืม ก็สิมียามรับอยู่หั่นล่ะ
ผู้ใด อ่ะเจ้าเสนอมาเบิ่งเอา
จะว่าขอเห็นเจ้าท่ายว่าผู้ใดเป็นคนร่วมแผนการ
บ่จากมาคิดบ่ออกเลย
หนึ่งหนึ่งในเวที
อย่าสีมาตั้งข่อยข่อยบ่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งในบนเวที
อย่าสีมาใส่ข่อยข่อยบ่เกี่ยว
ผู้ใดหนึ่งในเวที
พี่น้องหนาหนาเวทีมาผู้ใดค่ะ
ข่อยฮู้
ใครเป็นใครหนูไม่ได้รัก
แหมันบอก
อย่าว่าแหละเถอะเว้ย
ข่อยประกาศปากแก้วแล้วแย่ข่อยอยากท่องโมหข่อย
เออ บ่บ่แม่นย่างเขาร้านทองเขาก็ปิดประตูร้านล่ะ
ใคร
พี่เอ
พี่เอแน่นอนข่อยว่า
ไม่ใช่
พ่อยมานี่
เอื้อยนี่ล่ะท่องเบรว่าต้องสงสัยดอกเอื้อยไปซื้อทองปลอมไม่ตัวก็ว่าต้องดีใจดอก
โอ้ย กำลังสิ
เดี๋ยวคือคือสิเล่นละครเขาเพลงนี่เว้ยว่าคั่น
พี่เอ ต้องขอบคุณพี่เอนะค
ขอบคุณพี่เอนะ
ครับผม
ะที่เป็นผู้ผู้ร่วมกระบวนการ
โอ้หัวหน้า
ท้องเบส
กระบวนการตัวต้องเบียดหมด
ท้องเบสไอ้แจ็คสีดีใจหรือเสียใจน้ำโต
เป็นยัง
ไอ้เบสใจมาสั่น ก็ยอกก็ยอก
ดีเว้ยวันเกิดที่ผู้ร่วมกระบวนการสื่อทอง
เออเป็นยัง
วันเกิดกูนะ
เป็นยัง
นี่ตายแต่ผู้ร่วมกระบวนการเอาแนวอันนั้นเก็บว่าผ้านากู
ใครตัวเขาบอกปิดท้องนั่นน่ะ
บอกก็คือว่าก่อนที่ซื้อเลทให้เพื่อนหนาท้องเบสบอกว่าเขาอยากใส่เลทเลทขวามือคือคือจมจมมาตลอดนะคะก็เลยก็เลยว่า
อืม อืม อ๋อ
ก็เลยว่า เออเดี๋ยว
อีกโดนบ่
บอกก็ก็ก็เลยบอกบอกบอกท้องเบสว่า
ย่ำใด
มีเงินก่อนจังเอา
บ่ย่ำใดสิแล้ววะ
เก็บ
กูหนามันกำลังสึกอยู่
เก็บเก็บ เก็บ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 ตังค์ก่อนเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดบ้านซะก่อนเจ้า
ซุ่มเล่นตลก
งดเล่นตลกแกเข้าซะก่อน
ครับครับครับ
<laughs> ก็เลยว่าเก็บเก็บเงินซะก่อนเฮ็ดเงินซะก่อนจังเอาเพราะว่าเจ้าของก็ใส่ใส่ทองใส่หยังอยู่จังซี่นะ แต่ว่าวันนี้คือบอกท้องเบสตลอดว่าเขาไม่มีตังค์นะเขาไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ที่รักนะเขาจัดงานให้เฉยๆ
อืม
ครับตัว เนียนเนาะ
<laughs> เป็นไรเข้าตัวเนียนบ่
เนียนเลย
<laughs>
โอ้ปากว่าตีเนาะอันนี้ก็เลย
โอ้ เขาบาจังสันเนาะ
หูว่าผู้ใดร่วมกระบวนการนี้ผู้หนึ่งแม่เฒ่าเจ้า
ผู้ใดอีก โอ้ ขอบคุณครับแม่เฒ่าครับผมครับราคาดองรถราคาดองรถเนี่ยอีกจักหน่อยก็สิดีครับ
นี่เด้ค่าดองเจ้า
เอาขอบคุณขอบคุณเพิ่นเสน่ห์ขอบคุณด้วยการสวนลิ้นโอ้บแมน
โอ้ยแผนกตลกก็ได้เนาะ
หอมแก้มหอมแก้มกันเลยจักบาทนึงหอมให้เบิ่งแหน่โอ้ย
ปกติกับหอมอยู่แล้วแต่ว่าบ่ให้
ภาษาปกติบ่ได้เห็นน้ำเนาะ
เออ
เออถ้าจริงใจมันก็ต้องเห็นเด้อเนาะ
ซื้อในจักบาท